ถ้าเราเป็นญาติเราก็ติดใจในเรื่องของการรักษา มาฟังกันดูครับว่าคุณเป้นะครับ ลูกชายของคุณวิทยา ศุภพรโอภาส ติดใจเรื่องอะไรในเรื่องของการตายของคุณพ่อ สวัสดีครับทุกท่าน เพจหมอเฉพาะทางบาทเดียวและ YouTube Channel หมอเฉพาะทางบาทเดียวนะครับ ก็กลับมาในเรื่องของคนดังกับโรคนะครับ แต่ว่าเป็นตอนที่สองนะ ก็คือเป็นเรื่องของคุณวิทยาเนี่ยแหละ ศุภพรโอภาสนะครับ ก็คือเรายังเรายังคงจำกันได้นะว่าตอนที่แล้วก็คือว่า ลูกชายของคุณวิทยาเนี่ยติดใจ การเสียชีวิตว่าการเสียชีวิตเกิดขึ้นได้อย่างไร โดยที่บอกว่าจะตั้งโต๊ะแถลงข่าว ซึ่งพอถึงเวลาจริงๆเนี่ยลูกชายเขาก็ขอเลื่อน การแถลงข่าวไป เพราะว่าอยากจะจัดงานของคุณพ่อให้ให้ดีก่อนนะครับนะ ปรากฏว่าเมื่อวานนะครับตอนเย็น วันที่ ยี่สิบแปดเนาะ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า นะครับนะ ยี่สิบแปด ตอนเย็นนะ ก็ แถลงข่าวที่งานนะครับนะ งาน ของคุณวิทยานะครับนะ โดย เล่าเรื่องราวต่างๆว่ามันมีความเป็นมาเป็นยังไงบ้างนะครับนะ เดี๋ยวหมอจะมาเล่าให้ฟังนะครับนะ หัวข้อข่าวก็คือว่า ลูกชายเสียงแหบ แถลงสุดช้ำใครจะเสียเงินกว่าสองล้านเพื่อให้พ่อตายก็คือสองล้านนี่คือค่ารักษาพยาบาลนะครับนะ คุณเป้เนี่ยเขาก็มาแถลงข้อเท็จจริงว่าเขาบอกว่า เมื่อห้าปีก่อนเนี่ยคุณพ่อเขาป่วยเป็น มะเร็งลำไส้ขั้นที่หนึ่ง เท่าคำการผ่าตัดให้เคโมและก็ follow up มาตลอดทำไมเขาถึงได้เริ่มเรื่องตรงนี้ เดี๋ยวหมอจะพูดให้ฟังก็คือเขาพูดว่าห้าปีที่แล้วรักษามะเร็งลำไส้ใหญ่ระยะแรกรักษามาตลอด follow up มาตลอดทั้งเจาะเลือดเอ็กซเรย์หาดูค่าเลือด ดูว่าเป็นมะเร็งหรือเปล่าเขาจะมีเจาะค่า ซี อี เอ เนาะปรากฏว่า คุณพ่อเขามีการไอและมีไอเป็นเลือด ตอนแรกหมอก็วินิจฉัยว่าสงสัยเป็นเส้นเสียงอักเสบเพราะว่าใช้เสียงเยอะ แต่ปรากฏว่าก็ไปเอ็กซเรย์พบว่าปอดมีจุด สองจุด ที่ปอดคนละข้างกัน นะซ้ายกับขวา หมอเขาก็ตรวจดูไอ้เวลาเอ็กซเรย์ปอดแล้วเจอจุดเนี่ยส่วนใหญ่มันก็ต้องไปทำซีทง ซี ทีสแกนอะไรนะเพื่อดูว่ามันเป็นอะไร คราวนี้มันเกี่ยวข้องอะไรก็คือว่า หมอคาดว่านะที่เขาเริ่มต้นด้วยเรียกว่า เป็นมะเร็งลำไส้มาก่อน ส่วนใหญ่แล้วมันเป็นการกระจายของมะเร็งลำไส้ ถ้าเป็นมะเร็งเฉพาะที่หรือเป็นมะเร็งปอดจริงเหมือนกับก่อนหน้าที่มีข่าวออกมาเนี่ย มันมักจะเป็นด้านเดียว นอกปะ มักจะเป็นด้านใดด้านหนึ่ง มีน้อยมากที่จะเป็นสองข้างพร้อมๆกัน แต่ถ้ามุดเป็นสองข้างพร้อมๆกันหลายจุดพร้อมๆกัน มักจะเป็นมะเร็งจากที่อื่นกระจายมาที่ปอด นั้นในเคสของคุณวิทยาจริงๆแล้วน่าจะเป็นมะเร็งกระจายมาที่ปอดและต้นเหตุมาจาก มะเร็งลำไส้ คนก็จะถามว่ามันเป็นไปได้เหรอหมอรักษามาห้าปีแล้ว หายแล้วนี่ ต้นเหตุน่าจะเกิดที่ปอดหรือเปล่าอ่าอันเนี้ย เดี๋ยวเวลาเขาตัดชิ้นเนื้อจากที่ปอดแล้วมาส่องกล้องดูเนี่ยเราจะรู้แหละว่ามันมาจากไหน อันนี้ไม่ต้องเถียงกัน นะไหมแต่ถ้าให้ประวัติประมาณนี้ มักสงสัยไว้ก่อนว่า มะเร็งจาก ลำไส้ใหญ่และมันกระจายบางคนบอกว่า เคยเป็นมะเร็งเต้านมผ่าตัดรักษาหายไปละ ห้าปีสิบปีปวดหลัง ปรากฏ เป็นมะเร็งเต้านมที่กระจายไปซ่อนตัวอยู่ที่กระดูกสันหลัง และค่อยๆแสดงอาการ แบบนี้ก็มี มาฟังต่อ อันนี้อย่างที่บอกว่ามีจุดสองจุดนะที่ปอดคนละข้าง ภาพจาก Google นะอันนี้ต้องบอกก่อนเอามาอธิบายเฉยๆไม่งั้นเดี๋ยวจะเป็นประเด็นเหมือนข่าว ข่าวดาราท่านหนึ่งที่เสียชีวิตบนเรือ ตำรวจเอามาแถลง ชาวเน็ตจับโป๊ะได้ อันนี้เราไม่ต้องจับโป๊ะเราบอกภาพมาจาก Google เลยอย่างเงี้ยแสดงให้ดูว่า มีก้อนที่ปอดทั้งสองข้างนะครับนะอ่ะ คราวนี้หมอเขาก็พูดว่า ถ้าจะให้หายขาดเลยแนะนำว่าให้เฉือนใช้คำว่าเฉือนนะเฉือนก้อนเนื้อที่เหลือเล็กน้อยในปอดทั้งสองข้างออกเพื่อให้ได้อยู่ต่อไปอีกสิบปี ตอนนี้คุณวิทยาอายุเจ็ดสิบสองหมอบอกสิบปีแปดสิบสองก็โอเคนะคุ้มนะมันก็น่าผ่า นอกไหมแล้วอย่างที่บอกว่ามันเหลือก้อนอยู่อะแล้วเราจะปล่อยให้ก้อนมันโตเหรอ คนไข้ทั่วไปก็ต้องคิดอยู่แล้วแหละว่าเออถ้าหมอแนะนำให้ตัดก็น่าจะตัด นะ การผ่าตัด เกิดขึ้น เมื่อวันที่สามเมษายนนะครับนั่นคือหมายความว่าต้นเดือน นะ ผ่าตัดใช้เวลา ห้าถึงหก ชั่วโมงเสร็จตอนประมาณ บ่ายสามบอกว่ามีญาติที่เป็นคุณหมอโรงพยาบาลเดียวกันเนี่ยที่ผ่าตัดเนี่ยเข้าไปเยี่ยมและก็โทรมารายงานว่าเอ้ย การผ่าตัดผ่านไปด้วยดีคนไข้ฟื้นแล้วนะ ลูกชายก็ happy สิว่าอ่ะพ่อฟื้นแล้วเพราะโรงเรียนเนี่ยเอ้ยไม่ใช่โรงพยาบาลเนี่ยเขาไม่ให้ไปเยี่ยมเพราะว่าโควิดนะแล้วก็ที่สำคัญคือ เคสผ่าตัดปอดส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ผ่าตัดเสร็จแล้วคืนหนึ่งจะต้องอยู่ ไอ ซี ยู หรือคนที่อายุ มากแล้ว ห้าสิบ หกสิบ แล้วเนี่ยถ้าผ่าตัดใหญ่เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะให้อยู่ ไอ ซี ยู คืนหนึ่ง ถ้าร่างกาย stable ดีตอนเช้าค่อยย้ายออก เข้าใจนะต้องอยู่อย่างน้อยคืนหนึ่ง ปรากฏ เหตุเกิดตอนตีสี่นะเขาบอกอย่างนี้นะเขาบอกว่าโรงพยาบาลโทรมาปลุกเขา ของตีสามอ่ะตีสามตีสี่ของคืนเดียวกันในเช้าก็คือในเช้าของวันที่สี่ นั่นหมายความว่า ผ่าตัดยังไม่ครบยี่สิบสี่ชั่วโมงใช่ไหม มีเหตุเกิดก่อน โรงพยาบาลโทรมาบอกบอกคุณพ่ออาการไม่ดีให้รีบไปโรงพยาบาล อ่ะอันนี้ให้ดูก่อนว่าเวลาเขาผ่าตัดปอดเนี่ยเขาผ่าตัดยังไงก็อย่างที่บอกว่าถ้าเขาใช้คำว่าเฉือนนะอย่างที่ถ้าสมมติว่าไปดูคลิป ก่อนหน้านี้หมอก็จะบอกว่าวิธีการตัดปอดมีหลากหลายวิธีตอนแรกเราเชื่อว่าเป็นมะเร็งปอดก็อาจจะต้องตัดทั้งพลูของตัวปอดไปตัดไปทั้งโลบนึงแต่ว่าถ้ามุดบอกว่าเป็นมะเร็งแพร่กระจายเนี่ยเขาจะตัดเฉพาะตัวที่ก้อน หมอเขาบอกญาติบอกว่าหมอใช้คำว่าเฉือนออกใช่ไหม วิธีการอย่างเงี้ย เขาก็จะมี อย่างที่บอกว่าใช้เครื่องใช้การผ่าตัดแบบแหวก นะส่องกล้องเข้าไปแล้วก็ใช้ staple ตัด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  staple ก็เหมือนกับ เหมือนแม็กอะเออคล้ายๆงั้นตัดไปด้วยแม็กไปด้วยตัดไปด้วยแม็กไปด้วยอะอย่างนั้นอะ แล้วก็ตัดเอาส่วนของที่เป็นมีก้อนเนี่ยออก นึกออกไหม อย่าลืมนะ การตัดและแม็กเนี่ยเพื่อป้องกันไม่ให้ปอดรั่วเดี๋ยวจะพูดอะไรต่อ นอกจากนี้เนี่ยหลังจากที่เขาผ่าตัดเสร็จอ่ะดูภาพ ข้างหลังหมอนะ ข้างหลังหมอ เราก็จะสังเกตว่าอะไร พอเขาผ่าตัดเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะต้องใส่ท่อระบาย การใส่ท่อระบายเนี่ยเพื่อป้องกันอะไรว่าป้องกันว่า ถ้าผ่าตัดแล้วมันมีลมรั่ว ลมมันจะได้ลงไปในตัว เอ่อเขาเรียกว่าตัวขวดขวดที่อยู่ข้างล่าง เพราะถ้ามุด ตัดแล้วเราปิดไปเลยแล้วถ้ามันมีลมรั่วเกิดขึ้นอ่ะลมที่รั่วเนี่ยมันจะไปดันตัวปอด ให้มีปัญหาหรือว่าให้เอาง่ายๆ ถ้าปอดถ้าปอดมันถูกแทนที่ด้วยอากาศภายนอกโดยที่อากาศนั้นเนี่ย มันอยู่ในเยื่อหุ้มปอดหรืออยู่นอกปอดปอดมันจะแฟบกันแล้วกันทำให้หายใจไม่ได้ เข้าใจไหมโดยปกติเนี่ยเขาจะต้องมีไอ้ตัวเนี้ยอยู่ด้วยตัวสายระบายหรือถ้าผ่าตัดแล้วมันมีเลือดออก เขาก็จะต้องใส่สายระบายเอาไว้ด้วย เพื่อว่าถ้าเลือดมันออกมามันก็จะได้ไม่คั่งอยู่ใน เยื่อหุ้มปอดแล้วไปดันปอดใช่ไหมมันก็จะได้ระบาย อันนี้ตามมาตรฐานโดยปกตินะจะต้องมีตัวนี้ซึ่ง อย่างที่บอกถ้ามีตัวนี้ก็สามารถป้องกัน เหตุแทรกซ้อนที่เกิดขึ้นได้ในระดับหนึ่งนะอันนี้พูดให้ฟังเคสนี้ หมอผ่าตัดปอดสองข้างก็จะต้องมีสองข้างหรือเปล่าอันนี้หมอไม่รู้ นะครับนะอันนี้ไม่รู้ นะคราวนี้มาฟังต่อไป เขาบอกว่า เหตุการณ์มันเกิดใน ไอ ซี ยู เขาบอกว่าพ่อเนี่ยมีอาการหายใจลำบากตามไปเนี่ย ได้สอดเครื่องช่วยหายท่อช่วยหายใจนะแล้วก็ แต่เนื่องจากปอดของคุณพ่อเนี่ยผ่าตัดมาแล้วสองข้างเครื่องช่วยหายใจมันก็เลยอัดลมไปทำให้ปอดแตกและมีเลือดออกมา ปอดทำงานได้ไม่มีประสิทธิภาพ ออกซิขาดออกซิเจนไปเลี้ยงสมองทำให้ คุณพ่อมีเขาเรียกไงเลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอตอนที่เขาบอกว่าเลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอแล้วเราสงสัยกันว่าเอ๊ะสำรองสำลักหรือเปล่าอ่ะคราวนี้อย่างที่บอก เหตุการณ์เกิดขึ้นอยู่ใน ไอ ซี ยู คนไข้ผ่าตัด ผ่าตัดปอดนะ ต้องดมยาสลบใช่ไหมดมยาสลบก็ต้องใส่ท่อช่วยหายใจ อันนี้เราไม่รู้แล้วว่า หลังผ่าตัด ยังมีท่อช่วยหายใจ อยู่หรือเปล่า และยังเวลามีท่อช่วยหายใจท่อนี้มันก็ต้องมาต่อกับเครื่องช่วยหายใจใน ไอ ซี ยู หรือหลังผ่าตัดและเอาท่อออกไปแล้ว เข้าใจไหม ตรงนี้มีความสำคัญ คือถ้าผ่าตัดปอดส่วนใหญ่เนี่ย มักจะมักจะนะใช้คำว่ามักจะอาจจะใส่ท่อช่วยท่อช่วยหายใจเอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน และมาต่อกับ เครื่องช่วยหายใจใน ไอ ซี ยู เหมือนเราคงเคยเห็นว่า คนผ่าตัดเสร็จมีท่อช่วยหายใจแล้วหมอเขาค่อยๆบีบแบ็กบีบไอ้ตัว ถุงนะ แต่เคสนี้เราก็ไม่รู้อีกนะว่าหลังผ่าตัดเขาเอาออกเลยหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่ถ้าผ่าตัดปอดน่าจะใส่ไว้นะ อ่ะ คราวนี้เขาบอกว่าเครื่องช่วยหายใจมันอัดลมเข้าไปช่วยหายใจทำให้ปอดคุณพ่อแตกและมีเลือดออก คือตรงนี้หมอไม่รู้แล้วว่า คือคนที่จะให้ข้อมูลดีที่สุดก็คือญาติที่เป็นหมอที่ไปเยี่ยมว่าตอนนั้นคุณวิทยาเนี่ยยังใส่ท่อช่วยหายใจอยู่หรือเปล่าหรือเอาออกแล้วนะ แต่เหตุการณ์เนี่ยมันยังอยู่ใน ไอ ซี ยู นั่นแหละ อะไรนะ คราวนี้ พอปอดแตก เขาพูดอย่างนี้ปอดแตกเลือดออก นี่มันมีท่อระบายอยู่ไหมอย่างที่เราพูดกันก่อนหน้านี้นะ มีท่อระบายอยู่หรือเปล่าหรือว่ามันเลือดมันออกมากหรือยังไงเราไม่รู้ละ แต่เหตุการณ์มันจะชุลมุนวุ่นวายตรงนี้แหละ ตอนนั้นเขาก็บอกว่ามีหมอคนหนึ่งมาแนะนำตัวหมอจากอีกโรงพยาบาลหนึ่งบอกว่าเออคุณพ่อเนี่ยจะต้องใส่เครื่องที่ชื่อว่า เอ็กโม นะ อ่า เอ็กโม ก็คือปอดหัวใจเทียมแบบพกพาก็แล้วกันเป็น เอ่อเมื่อก่อนมันจะมีเรื่องปอดหัวใจเทียมที่เราจะไปอยู่ผ่าตัดแบบคนไข้ที่เป็น ผ่าตัดเปลี่ยนลิ้นหัวใจผ่าตัดต่อเส้นเลือดหัวใจอะไรเงี้ยแต่เครื่องมันจะใหญ่ อันนี้ เอ็กโม มันเป็นเครื่องเล็ก นะ บอกว่า แต่เขาห่วงว่าเนี่ย หลังจากคุณพ่อเนี่ยขาดออกซิเจนไปนานสมองตายละ อาจจะมีปัญหาแล้วอาจจะต้องตัดแขนซ้ายทิ้งด้วย เนื่องจากมีการสอดใส่เครื่องอุปกรณ์ทำให้เลือดไปไหลเวียนเครื่องมือไม่ได้ทำให้มือตาย ต้องเข้าใจก่อน เอ็กโม อ่ะเป็นยังไงอ่ะ เอ็กโม นี่ เอ็กโม มาจาก Extra Corporeal Membrane Oxygenation เอาง่ายๆมันปอดหัวใจเทียมที่ใช้ภายนอกก็แล้วกัน คือมันทำหน้าที่แทนหัวใจทำหน้าที่แทนปอด น่าออกมา แต่ประเด็นก็คือว่ามันไม่สามารถส่งเลือดไปเลี้ยงทั่วร่างกายได้เต็มที่ เครื่อง เอ็กโม เนี่ย ถ้าหลายคนเคยจำเคสคุณปอทฤษฎีที่ป่วยเป็นไข้เลือดออกและเสียชีวิตอะ ช่วงสุดท้ายแกก็ใช้ เอ็กโม นะ เอ็กโม เนี่ยใช้ในกรณีที่วิกฤตเท่านั้น และเครื่อง เอ็กโม เนี่ยมันไม่ได้มีทุกๆโรงพยาบาลหรอก เข้าใจปะ มันมีตามโรงเรียนแพทย์ ส่วนใหญ่นะตามโรงเรียนแพทย์ โรงพยาบาลเอกชนก็คงต้องใหญ่จริงๆอ่ะ ถึงจะมีไอ้เครื่องนี้ นะครับนะ คราวนี้ คุณพ่อเขาก็ย้ายโรงพยาบาลคือไอ้เครื่อง เอ็กโม มันอยู่อีกที่หนึ่งอ่ะ เขาก็บอกว่าคุณพ่อเขาก็ต้อง transfer จากโรงพยาบาลที่ผ่าตัดไปโรงพยาบาลที่มีเครื่อง เอ็กโม ซึ่งก็ส่วนใหญ่ก็เป็นโรงเรียนแพทย์นะ จริงๆเรารู้ชื่อสองโรงพยาบาลนะแต่เราไม่เอ่ยชื่อกันละกัน นะครับนะ ปรากฏว่า คุณหมอ confirm แล้วว่าคุณพ่อสมองตายและก็อยู่ในสภาพนั้นอีกสองสัปดาห์จนเช้าวันที่สิบแปดคุณพ่อก็หมดลมหายใจไป เนาะ อันนี้ก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ทั้งหมด ลูกชายของคุณวิทยาก็ตั้งข้อสังเกต สี่ข้อคือแกเรียงลำดับมาเนี่ย หมอว่า คือเขาเรียกว่าการประมวลผลการเรียงลำดับของแกนี่ค่อนข้างดีมากนะหนึ่งแกบอกว่าการประเมินของทีมแพทย์ผ่าตัด ว่า ผ่าตัดพร้อมกันปอดทั้งสองข้างถูกต้องไหมคุณพ่ออายุเจ็ดสิบสองปีแล้ว ทำไมไม่ทำทีละข้าง ตอนแรกก็เหมือนกับว่าไปคุยกับหมอหมอก็จะทำทีละข้างหรือสองข้างแล้วก็ตัดสินใจทำสองข้างเขาก็ไม่พอเขาก็ตอนนี้เขา เกิดปัญหาแล้วนี่ใช่ไหมพอเกิดปัญหาเขาว่าเอ้ยพ่อเขาเจ็ดสิบสองทำไมไม่ทำสองข้างเอ้ยทำไมทำ ทีละข้าง อันนี้หมอตอบแทนนะเพราะว่า ในแง่ของหมอผ่าตัด คนไข้อายุเจ็ดสิบสองจะมีโอกาสเข้าผ่าตัดใหญ่แบบเนี้ยอีกกี่ครั้งน่ะ เขาบอกว่าการผ่าตัดครั้งหนึ่งเนี่ยเปรียบเสมือนเราไปวิ่ง รอบสนามกีฬาโอลิมปิกหนึ่งรอบ เข้าใจนะ ผ่าตัดชั่วโมงหนึ่งก็วิ่งไปเรื่อยๆอย่างนั้นน่ะ คนอายุเจ็ดสิบสองจะมีโอกาสผ่าตัดอย่างนั้นอีกไหม อีกรอบหนึ่ง คุณหมอเขาประเมินแล้วว่าแล้วมันเป็นมะเร็งด้วยใช่ไหม เขาก็เลยคิดว่า ถ้าทำสองข้างพร้อมกันในขณะที่คนไข้ตอนนี้ฟิตฟิตกำลังดีอ่ะ มันน่าจะโอเค ด้วยความหวังดีนะด้วยความหวังดี เขาก็คงจะคุยกับคนไข้เรียบร้อยแล้วล่ะว่า ทำสองข้างไปเลยดีกว่ามันเป็นมะเร็งนี่ นึกออกไหมแล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะแพร่ไปอีกหรือเปล่า ทำสองข้างไปเลยทีเดียวอาจจะดีที่สุดสำหรับคนไข้ อันนี้ตอบแทนนะ ข้อสองนี่ตอบแทนไม่ได้เขาบอกว่า คุณพ่อเขาเพิ่งผ่าตัดเสร็จยังอยู่ใน ไอ ซี ยู อยู่เลย มันเกิดเหตุวิกฤตอะไรขึ้น ไอ ซี ยู แท้ๆทำไมผู้ป่วยที่ต้องดูแลอย่างใกล้ชิด พร้อมอุปกรณ์ครบเกิดเหตุอะไร นั่นแหละไอ้ตรงนี้แหละคือประเด็นว่า มันเกิดเหตุอะไรเกิดขึ้นเกิดอะไรใน ไอ ซี ยู ทำไมอยู่ดีๆ พ่อเขาถึงได้ เอ่อเขาเรียกขาดออกซิเจนไปเลี้ยงสมอง เกิดเพราะการผ่าตัดหรือเกิดเพราะการดูแล แต่แน่นอนว่ามันปฏิเสธไม่ได้นะมันต้องมีสองอันนี้แหละ อะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งตรงเนี้ยญาติคงต้องไปดูให้ละเอียดแหละว่ามันเกิดอะไรเพราะว่า เขามีญาติเป็นหมอนะ ญาติเป็นหมอเนี่ยคงต้องรู้รายละเอียดมากกว่าใครๆว่าเกิดเหตุอะไรขึ้น ใช่ไหม เกิดเหตุอะไรขึ้น การช่วยชีวิตของคุณพ่อใน ไอ ซี ยู เครื่องช่วยหายใจจนแผลผ่าตัดที่ผ่ามาปอดฉีกมีเลือดออกเนี่ยทำถูกต้องหรือเปล่า อย่างที่บอกแหละ เขาคาท่อไว้ตั้งแต่ออกจากห้องผ่าตัดหรือเปล่า แล้วมาต่อกับเครื่อง เครื่อง setting อะไรไว้ อันนี้ก็มีความสำคัญ ก็ต้องปล่อยให้ญาติของคุณอของลูกชายนะที่ไปเยี่ยมเนี่ย ตอนต้นน่ะ คอยดูว่ามันมีปัญหาอะไร ญาติคนนี้น่าจะรู้ดีที่สุดอ่ะส่วนข้อสุดท้ายข้อสี่บอกว่าเข้าสู่โคม่าวิกฤตแล้วต้องใช้เครื่อง เอ็กโม เนี่ย โรงพยาบาลทำไมเอ่อไม่เตรียม ใช้เวลาเกือบสามชั่วโมงกว่า เครื่องเอ่อการยืมเครื่องมาช้าเกินไปหรือเปล่า ต้องบอกอย่างที่บอกว่า เหตุเกิดตีสี่อะเนาะเขาต้องไปยืมโรงเรียนแพทย์อะโรงเรียนแพทย์ส่วนใหญ่ก็เป็นรัฐบาล มันไม่ได้ยืมกันมาง่ายๆ มันก็ต้องรอเช้าอะเนาะนึกออกมา กว่าจะมีคนอนุมัติของราชการจะเอามาใช้แล้วย้ายคนไข้ไปเนี่ยมันมีรายละเอียดของมันเหมือนกัน มันไม่ได้ใส่รถเอ่อ แอมบูเลนซ์แล้วเอามาให้เราได้เลย ก็อย่างที่บอกก็คือว่าเหตุการณ์เนี่ยมันไม่อยากให้มีใครเกิดขึ้น แต่ถ้าเราเป็นญาติเราก็สงสัยเหมือนกันว่า เอ๊ะ พ่อเราผ่าตัดเรียบร้อยดีแล้ว มันเกิดอะไรขึ้น มันเป็นความผิดของใคร การผ่าตัดหรือการดูแลอะไรมา มันคาใจอ่ะ หมอว่าอย่างที่บอกก็คือ การพูดความจริงให้ญาติเนี่ย น่าจะเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าดีที่สุด หมอเชื่อว่าญาติหลายคนเนี่ย ถ้ารับรู้ความจริงเนี่ย เขาจะรับได้นะ แต่เราก็ไม่ได้บอกว่าโรงพยาบาลไม่ได้พูดความจริงนะ แต่ว่าโรงพยาบาลเขาก็บอกว่าเขาปฏิบัติตามมาตรฐานถูกต้องแล้วหรืออะไรเงี้ย แต่ว่าอย่างที่บอกก็คือว่าถ้ามันเคลียร์ใจกันได้อะมันน่าจะโอเค คือตอนเนี้ยรู้ว่าลูกชายกับญาติเนี่ยโกรธ โกรธไม่พอใจนึกออกไหมครับนะ แต่ว่าอย่างที่บอกว่าเออถ้าคุยกันดีๆ เคลียร์กันเนี่ย หมอเชื่อว่าเขาก็ไม่อยากที่จะไปมีคดีความหรือว่าอยากจะไปฟ้องร้องโรงพยาบาลหรอก เพราะว่าตัวคุณพ่อเขาเองเนี่ยอย่างที่บอกก็คือว่าเขาก็นับถือโรงพยาบาลนี้มาตลอด เพราะว่ารักษามะเร็งลำไส้แล้วก็หาย ก็เชื่อในโรงพยาบาลนี้นะครับนะ ก็อย่างที่บอกว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ขอให้หมอกับญาตินะครับนะ โรงพยาบาลกับญาติได้คุยกันเคลียร์กัน แล้วก็ขอให้เรื่องเนี่ยมันจบเลยด้วยดี อย่าให้มีคดีความถึงศาลเนาะสาระความรู้จากเพจหมอเฉพาะทางบาทเดียวและ YouTube Channel หมอเฉพาะทางบาทเดียวนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ